สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติ ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่10ไม้เท้า เปิดมาใบแรกนี่เหนื่อยเลยนะคะ แต่เป็นความเหน็ดเหนื่อยที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ไปสู่สิ่งดีๆ ก่อนที่คนเราจะได้ดิบได้ดี มันก็ต้องผ่านความยากลำบากด้วยกันทั้งนั้นนะคะ ก็ขอให้คุณใจสู้ มีความอดทนพยายามนะ อาจจะเป็นแค่ช่วงนี้แหละนะคะ ที่เหน็ดเหนื่อย มีหลายสิ่งหลายอย่างต้องทำ แต่เชื่อเลยว่าชีวิตของคุณนะก็จะ ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะ มีไพ่อัศวินเหรียญนะคะ จะมีโชคลาภหรือข่าวดีที่มาจากการเดินทาง หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้ออกรถคันใหม่ก็ได้นะคะ มียานพาหนะคันใหม่ อาจจะซื้อมาเพื่อมาประกอบอาชีพ เพื่อช่วยทำให้การเดินทางนั้นมันสะดวกสบายมากขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรง หรืออาจจะเป็นการได้รับมอบนะจากคนในครอบครัวก็ได้นะคะหรือถ้าใครทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆ ช่วงนี้ดีมากๆ เหมือนการเดินทางนั้นจะนำพาคุณไปคว้าเงิน คว้าความสำเร็จนะ แล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆ ใครที่ทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ อาจจะเป็นเซลล์นายหน้าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงทำเงินของคุณเลย เหมือนจะไป ดีลงานเสนองานไป present งานอะไรก็ตาม ก็จะได้รับข้อตกลงได้เซ็นสัญญานะได้มีการ เจรจาเพื่อนำมาซึ่งผลประโยชน์ อาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตที่คุณคาดหวังเอาไว้ก็ได้นะคะ ไพ่ Empress เป็นดวงชะตาที่จะได้รับความเมตตาอุปถัมภ์ที่ดีมากๆ เจอปัญหาอะไรนะมักจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ มาให้ความอนุเคราะห์นะคะ ใจดีกับคุณมากขึ้นไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เปรียบเสมือนพลังบวกทำให้คุณมีแรงขับเคลื่อนในการทำสิ่งใหม่ๆได้ดีมากขึ้นนะคะ มีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วย อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือในครอบครัวหรือในที่ทำงานของคุณก็ได้นะที่ให้โอกาสดีๆทำให้คุณสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะ บางทีโอกาสนั้นถือว่าสำคัญมากๆ ซึ่งอาจจะพลิกชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้ เมื่อมีโอกาสที่ดีถูกหยิบยื่นเข้ามา ก็จงรีบคว้าเอาไว้นะคะทำให้เต็มที่สุดความสามารถ เพราะน้อยคนนักที่จะได้รับโอกาสนั้น แล้วก็อย่ามองข้ามในโอกาสเล็กๆ เพราะอาจจะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีมากขึ้นนะคะ อาชีพที่เกี่ยวกับทางด้านการเกษตร พืชสวน พืชไร่ หรืออาจจะเป็นแนว การเกษตรออร์แกนิกก็ได้นะคะ ช่วงนี้ดีมากๆนะยิ่งถ้าเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเนี่ย ก็จะเป็นที่สนใจนะคะ แถมยังสร้างรายได้เพิ่มขึ้นด้วย ดังไพ่ Page of Pentacles นะคะ คุณจะได้เงินเพิ่มขึ้น อาจจะเป็นเงินพิเศษ เงินโบนัส เงินผลประโยชน์ต่างๆที่คุณไปทำไว้นะ มีเกณฑ์ที่จะได้ ดวงการเงินนี่ถือว่าพุ่งแรงดีมากๆ ข่าวดีเรื่องของการเงินก็จะเข้ามาแบบรัวๆกันเลย หวังเงินอะไรไว้ก็จะได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเงินเป็นรายได้ จากการที่คุณไปทำอะไรใหม่ๆนะ สิ่งใหม่ๆที่มันจะทำให้คุณมีเงินมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ บุตรบริวารนะจะให้โชคให้ลาภด้วย ใครที่อาจจะเป็นเจ้าของกิจการเป็นหัวหน้าที่มีลูกน้องมีบริวารในการควบคุม ลูกน้องก็จะทำงานดี เชื่อฟังคำสั่งเป็นอย่างดีนะคะ การทำงานร่วมกันก็ราบรื่น ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี มีไพ่สตาร์นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะสมหวังในสิ่งที่ทำในสิ่งที่คุณปรารถนา ดังนั้นนะความเหน็ดเหนื่อยที่คุณได้ทุ่มเทไปไม่เสียแรงเปล่านะคะ ก็จะนำมาซึ่งผลสำเร็จสิ่งดีๆมากมาย อยากสำเร็จอะไร อยากได้อะไร ขอให้ลงมือทำนะคะ แค่เรามีความคิดที่จะลงมือทำมันก็สำเร็จไปเกินครึ่งแล้วนะ ทีนี้ก็เหลือ ในระหว่างทางนั่นแหละที่เราจะอดทนพยายามนะที่จะไปคว้าความสำเร็จได้เพียงใดนะคะ เนี่ยตอนนี้โชคชะตาเป็นใจทุกสิ่งทุกอย่างมัน เข้าทางเราหมดแล้วนะคะ อยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละนะที่ต้องผลักดันตัวเอง แสวงหาโอกาส แสวงหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวคุณอยู่เสมอ ก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ หรืออะไรที่คุณอาจจะเคยหวัง แล้วมัน หมดหวังไปแล้ว อยู่ๆมันก็กลับมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน หรืออาจจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ และไพ่สตาร์ก็ยังโดดเด่นในเรื่องของการมีชื่อเสียงนะใครที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านบันเทิงนะคะ ดารานักแสดงนักร้องเป็นอินฟูนะก็จะมีชื่อเสียงมากขึ้น มีคนรู้จักคุณ ผลงานของคุณก็อาจจะเป็นไวรัลนะทำให้เป็นที่กล่าวถึงมากมายเลยทีเดียวนะคะ และตามมาด้วยการมีเสน่ห์นะดังไพ่ High Priestess นะคะ คุณจะมีเสน่ห์มากๆ โดยเฉพาะเป็นในเรื่องของการทำมาหากินก็ได้ ทำงานเก่งหาเงินเก่งนะคะ จนได้รับการยอมรับ มีแต่คนอยากเข้าหาคุณ อาจจะมีข้อเสนอดีๆ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของผลประโยชน์ที่ถูกหยิบยื่นเข้ามา ถ้าเราเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเราก็รับมาทำได้นะคะรับข้อเสนอนั้น แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยอย่าไปเกี่ยวข้องดีกว่าทำในสิ่งที่ถูกที่ควรไว้ มันก็จะส่งผลดีกับหน้าที่การทำงานของเราด้วยนะคะ หรือช่วงนี้ชาวราศีกันย์อาจจะมีเรื่องของการไปทำสวยทำหล่อเพิ่มขึ้นก็ได้นะยิ่งถ้าเป็นอาชีพที่ต้องพบปะผู้คนเยอะๆนะคะ เรื่อง รูปลักษณ์หน้าตาการแต่งตัวก็ถือว่าสำคัญมากๆ มันก็สร้างความมั่นใจให้กับเรา ใครที่พบเห็นก็จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือด้วย แต่ว่าจะไปทำสวยทำหล่อทำศัลยกรรมที่ไหนเนี่ยก็ศึกษาหาข้อมูลให้ดีด้วยนะคะ อย่าเห็นแก่ราคาถูกอย่างเดียวนะถูกแล้วดีนี่มันอาจจะหายากหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะคะ ก็เอาแบบสมเหตุสมผลดีกว่าทำแล้วออกมาดีมันก็สร้างความเชื่อมั่นนะให้กับตัวเราด้วยนะคะ แต่ว่าภาพลักษณ์ภายนอกมันก็อาจจำเป็นเหมือนกันแต่ภายในของเราก็ต้องจำเป็นเหมือนกันนะคะ ก็คือการพูดการอ่อนน้อมถ่อมตนนะหรือการแต่งกายที่สุภาพเรียบร้อยถูกกาลเทศะมันก็เป็นการสร้างเสน่ห์ในตัวเราให้มีมากขึ้นนะคะ มีไพ่หนึ่งถ้วย น่าจะโดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะหายโสดสูงมากๆ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอรักดีๆ เจอคนที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้น จะมีเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะในช่วงระยะเวลานี้ หรือหากเป็นความรักในวัยเรียนนะคะ ก็ควรที่จะ มุ่งมั่นกับการเรียนก่อนดีกว่านะเรื่องของความรักนี่เอาไว้ทีหลังก็ได้นะคะ ให้เราเรียนจบทำงาน เดี๋ยวเราก็จะได้เจอคนที่ถูกใจนะเป็นคนที่เหมาะสมกับคุณอย่างแท้จริงเองนะคะ ตอนนี้เราก็ไปมุ่งมั่นนะกับการเรียนนะการศึกษาก่อนจะเป็นผลดีมากกว่านะคะ ไพ่6ดาบสำหรับใครที่กำลังเจอกับอุปสรรคปัญหาความยากลำบากในชีวิตนะคะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะปัญหาต่างๆมันจะคลี่คลายสิ่งที่มันติดขัดมันก็ค่อยๆผ่านไปได้นะคะเหมือนเรื่องร้ายๆมันจะกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีอาจจะเป็นวิกฤตที่มันสร้างโอกาสทำให้คุณได้เห็นโอกาสดีๆจากปัญหาจากเรื่องไม่ดีต่างๆไปได้บางทีมันก็อยู่ที่มุมมองความคิดอยู่ที่ทัศนคติของเราด้วยนะคะถ้าเราคิดบวกมองโลกในแง่ดีทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นในแง่บวกนะอย่างที่เราคิดเอาไว้นะคะแต่ถ้าเรามองทุกอย่างในแง่ร้ายในเชิงลบเนี่ยมันอาจจะบั่นทอนจิตใจของตัวเราเองด้วยนะก็ต้องคิดบวกเข้าไว้แต่ว่าการคิดบวกก็ใช่ว่าจะมองโลกในแง่สวยเราอาจจะต้องยึดหลักของความเป็นจริงนะคะความเป็นอยู่ที่มีอยู่ในปัจจุบันด้วยไพ่8ไม้เท้านะคะเป็นดวงชะตาที่จะมีความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดถ้าเป็นเรื่องของการทำงานก็ค่อนข้างราบรื่นดีอาจจะมีการปรับตำแหน่งนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับความไว้วางใจนะหรืออาจจะได้รับการโปรโมทให้มีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบที่โดดเด่นนะได้ทำงานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูงมันก็นำมาซึ่งชื่อเสียงเรื่องของตำแหน่งที่มีมากขึ้นด้วยนะคะ ปิดท้ายด้วยไพ่เดวิลนะคะก็ขอเตือนนะในเรื่องของการที่บางท่านอาจจะหลงผิดนะคะอันนี้เฉพาะบางท่านนะคะที่กำลังหลงผิดทำสิ่งอะไรไม่ดีอยู่นะก็จงนะหันหลังกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกที่ควรจะดีกว่านะคะอย่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดศีลธรรมเรื่องผิดกฎหมายนะเพราะว่ามันอาจจะลดทอนเสน่ห์ของเราแล้วก็ทำให้ชีวิตมันตกต่ำได้หรือระวังพวกมิจฉาชีพด้วยนะคะนะไพ่เดวิลมันก็อาจจะเป็นในทางกลับกันที่อาจจะมีคนเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์กับเราคือเราอย่าเชื่อใจใครง่ายเกินไปถูกใจใครนี่เผื่อใจเอาไว้ให้บ้างนะคะนะใจคนนี่ยากที่จะหยั่งถึงมันสามารถที่จะกลับไปกลับมาได้ตลอดเราก็ระมัดระวังตัวไว้บ้างนะก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนนะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะก็เป็นดวงชะตาที่อาจจะต้องมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะมากขึ้นแต่มันเป็นสัญญาณข่าวดีที่กำลังจะบ่งบอกว่าชีวิตของคุณมันกำลังก้าวหน้ามันกำลังเติบโตขึ้นนะกำลังได้ยกระดับเลเวลนะคะให้ดูมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะก็ขอให้คุณอดทนพยายามความสำเร็จสิ่งดีๆมันก็ต้องใช้ ความอดทนความพยายามสักหน่อยนะคะ อีกนิดเดียวมันอาจจะนำพาคุณนะไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นก็ได้ แล้วก็ใครก็ตามที่ดีกับเรานะคะ คอยช่วยเหลือเราคอยส่งเสริมเรา เราจงทำความดีตอบแทนกลับไปนะทำดีมาเราก็ทำดีตอบนะคะ แต่ถ้าทำไม่ดีอะไรกับเราเนี่ย เราก็อย่าไป ตอบโต้หรือไปแก้แค้น มิฉะนั้นมันอาจจะส่งผลเสียกับตัวเราได้ เราอาจจะถูกมองไม่ดีนะคะ การให้อภัยกัน การอโหสิกรรมให้กันและกันนั้นนะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เป็นการทำบุญใหญ่ด้วยนะคะนะถ้าเราไป คิดแก้แค้นเจ้าคิดเจ้าแค้นตัวเรานั่นแหละนะที่จะทุกข์ซะเองนะคะนะก็เป็น สิ่งที่มันจะทำให้คุณได้หลุดพ้นนะจากสิ่งไม่ดีแล้วก็หลุดพ้นจากวิบากกรรมต่างๆด้วยนะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะมีความสุขนะคุณจะกลับมาสดใส มีความหวังกับชีวิต มีสิ่งดีๆ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะก็ขอให้คุณอดทนเพียรพยายาม มีความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นให้สูญเสียความมั่นใจนะคะ คนเรามันมีดีมีเด่นแตกต่างกันนะเราอาจจะเด่นเรื่องนี้แต่อีกเรื่องมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรนะคะ ต่างคนต่างก็มีสิ่งที่ดีนะมันไม่เหมือนกันดังนั้นนะคะเลิก อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น จงมุ่งมั่นทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะก็จะส่งผลดีกับตัวคุณนะคะ ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ